สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะทิดสมพงษ์นะคะ มีการออกมาเปิดใจถึงทิดสมปองค่ะ ที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะ หลังจากมีการวงแตก แล้วก็ยอมรับนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการแคลงใจอยู่หน่อยๆค่ะ เรื่องมันคุยกันได้ทำไมถึงไม่คุยกัน อยู่ดีๆเนี่ยทิ้งปัญหาไปเลยนะคะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนแล้วก็ร้อนอยู่หลายวันเลยนะคะสำหรับทิดสมปองหรือว่าอดีตพระมหาสมปองค่ะ ที่มีการแตกหักกับเจ๊ติ๋มทีวีพูนะคะ ซึ่งเจ๊ติ๋มเองเนี่ยก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการบันเทิง แต่งานนี้ก็เหมือนแบบจบไม่สวยค่ะคุณผู้ชมคะไม่ขอมองหน้ากันอีกเลยนะคะ หลังจากที่ทิดสมปองเนี่ยเทงานของเจ๊ติ๋มทีวีพูไปแบบดื้อๆเลยนะคะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยมีสัญญาด้วยกันสองปีล่าสุดค่ะทางด้านของคุณบุ๋มปนัดดานะคะ ก็ได้มีการต่อสายหาทิดสมพงษ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของทิดสมปองค่ะ สอบถามถึงเรื่องราวความเป็นมายังไงเป็นมายังไงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ ผ่านทางรายการดราม่าวันนี้กับบุ๋มปนัดดา มีรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมบอกว่า ถ้าหากย้อนกลับไปถามนะถามว่าสมปองเนี่ยมีการประกาศยุติทำรายการกับเจ๊ติ๋มทีวีพูแล้วเนี่ยได้มีการคุยกับทิดสมพงษ์บ้างหรือเปล่าทางด้านของสมพงษ์เองนะคะ กล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คุยกันเลยนะ พอดีแยกกันทำงานในช่วงนึงอยู่ เริ่มมันเริ่มไม่ใช่งานคู่แล้ว เริ่มทำงานเดี่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าสนิทกันมากตอนที่เป็นพระ ทีนี้ทิดสมพงษ์เองเนี่ยก็มาช่วยงานเล่นเป็นเป็นคู่รับส่งมุกกันนะ ช่วยเติมเต็มไปด้วยกันตลอด ในเรื่องของการที่แยกกันเนี่ยสมปองจริงๆเนี่ยเขาดังอยู่แล้ว เอ่อส่วนสมพงษ์เนี่ยมาอาศัยเฉยๆถ้าถามว่าแยกวงไหม สมพงษ์ก็บอกจริงๆก็ช็อกนะคะ เพราะว่าอยู่งานที่ภูเก็ตไม่ได้ข่าวคราวเลย เลขาผู้จัดการขนของให้อาจารย์เนี่ยไปหมดแล้ว ถามว่า จริงๆแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น คุยกับพี่ติ๋มเนี่ยจะโดนด้วย ผมกับพี่ผมจะโดนด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทางสมพงษ์คุณสมพงษ์เนี่ยก็ระวังเริ่มระแวง แต่ว่างานที่ทางภูเก็ตค่ะ พังงา แล้วก็งานอะไรต่างๆกับทางไพรวันเนี่ยก็เสร็จแล้ว ก็เลยมีการกลับมาได้คุยเป็นความจริงเอาว่า เอ้ยทำไมเขาถึงเอาของออกไปหมดเลยอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วพอมีการเห็นบรรยากาศเนี่ยก็เขาแถลงข่าวด้วยอะไรด้วยของทิดสมปองใช่ไหมคะ ยืนยันว่าอ้าวจริงๆแล้วสมปองเนี่ยสึกจริงด้วยเหรอ เหมือนเขาไม่รู้เขาไปทำงานมาก่อนนะคะ ทีนี้พอมารู้ข่าวว่าสมปองเนี่ยสึกเอ้ยไม่ใช่สึกจริง สมปองเนี่ยไปมีปัญหากันจริงๆ ทีนี้เขาก็บอกเขาทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนดี และอีกอย่างคือเขาเนี่ยกังวลว่าเขาจะโดนด้วยหรือเปล่า พี่ติ๋มเนี่ยจะให้คุณสมพงษ์เนี่ยออกด้วยไหม แล้วจะทำยังไงต่อไป คือเขาก็เคว้งอะนะคะ พอมาดูในเรื่องของการแถลงข่าวเนี่ย แล้วมีการเอ่ยถึงชื่อของทิดสมพงษ์ด้วย เขาก็บอกเออเขาก็โล่งใจแล้ว เขารอดตายแล้ว แต่เขาเองเนี่ยก็ยังแคลงใจกับทิดสมปองอยู่นะ ว่าสมปองเนี่ยคิดยังไงกันแน่ แล้วเขาก็บอกอีกนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็ยังทำใจไม่ได้นะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ขอมุ่งมั่นทำงานแล้วก็ยังมีงานรวมถึงหลายๆอย่างที่ท้าทายอยู่ถ่ายซิทคอมเอ่ยอะไรเอ่ยโดยที่ไม่มีทิดสมปองอยู่ด้วยนะคะขอโฟกัสตรงนี้ก่อนแล้วก็มานั่งคิดทบทวนเหตุการณ์ก่อนว่าจะทำยังไงต่อไปดีเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยยังไม่กล้าที่จะยกหูไปโทรหาทิดสมปองตอนนี้เลยเพราะว่าจะมีเรื่องที่รู้นิสัยกันอยู่สองคนนะคะถ้าเขาไม่หันมาถามผมเนี่ยผมจะไม่ตอบอะไรเลยเนี่ยคือเขาก็คือเขาเป็นตัวของตัวเองเขาจะมีเวมีทางของเขาอยู่แล้วถ้าเขาจะบ่นๆหรือว่าจะไปเปรยอย่างเดียวเนี่ยแล้วแบบเอ้ยว่าไงพี่พงษ์ถามยังไงอย่างนี้นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการถ้าเขามั่นใจอยู่เนี่ยผมก็ไม่กล้าเสนอหรอกเพราะว่าเหมือนเขามั่นใจในตัวเองอยู่แล้วผมมองว่าเพื่อนเราเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความมุ่งมั่นถ้าเขาจะถามเราเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ทีนี้ทางด้านทิดสมพงษ์เนี่ยบอกว่าจริงๆก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อแหละด้วยความเมตตาของพี่ติ๋มเองผมกับปองสมปองเนี่ยมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งก็คือผมอยากทำงานผมมีความสุขในการทำงานผมอยู่ตรงนี้มีความสุขก็อยากทำงานตรงนี้ปัญหาที่ผมฟังหลายคนมาเนี่ยผมไม่บอกใครนะว่าใครถูกหรือใครผิดฟังหลายคนเหมือนกับที่นี่เนี่ยดูบังคับสมปองจนเกินไปอย่างเงี้ยให้อยู่ที่นี่อยู่หลายวันเกินไปแต่ว่าทำไมต้องยกเลิกล่ะเออทำไมต้องยกเลิกทุกรายการล่ะเขาก็สงสัยเพื่อนเขาตรงนี้นะทำไมไม่ยกเลิกบางรายการพิธีกรสลับกันไปสลับกันมาไม่จำเป็นต้องเข้ารายการพร้อมกันนี่เมื่อถามว่าสามารถพูดคุยกันได้หรือเปล่าทำไมถึงไม่มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางที่สมพงษ์เนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมสงสัยว่าทำไมถึงไม่คุยกันค่ะก็เรียกได้ว่ากลายมาเป็นดราม่าหลายวันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะสำหรับกรณีของทิดสมปองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม